สวัสดีค่ะ ลาเวนเดอร์เขาขายดีนะ ปีนี้ตั้งใจจะไปดูดอกลาเวนเดอร์ เพราะในนิวยอร์กซิตี้ก็มีทุ่งลาเวนเดอร์ค่ะ แต่ไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่า เพราะจะต้องให้ยาแมวตามเวลาที่กำหนดนะคะ ก็มาเดินตลาดเดิมนั่นแหละ เพราะจะมาซื้ออะโวคาโดเพิ่ม ซื้อกล้วย ซื้อปลา และส้มซูโม่ อะโวคาโดก็เนี่ยค่ะ ให้เลือกลูกแบบเนี้ย ลูกเล็กก็จริงแต่เม็ดจะเล็กด้วย ถ้าหากเลือกลูกโตๆเม็ดก็โตด้วยค่ะ ลูกละเหรียญ99 1เหรียญกับ99เซนต์ค่ะ ซื้อมาวันก่อนเนื้ออะโวคาโดดี จึงไปซื้ออีก หางจระเข้ขายออกไปบ้างแล้ว เอ๊ะจำไม่ได้ค่ะ ว่าวันก่อนมาดูมีอยู่กี่กระถาง อยากปลูกแบบเนี้ยที่ต้นชิดกับดิน อยากได้แบบเนี้ยค่ะ แต่นี่พอปลูกไปแล้วมันสูงสูงสูงขึ้น เคยซื้อพันธุ์นี้มาปลูกนะคะ มันสูงสูงขึ้นแต่ตอนนี้รู้วิธีแล้ว รู้สึกว่าเหลืออยู่เท่าเดิมมั้ง เป็นต้นที่มีลูกอะค่ะ อร่อยนะชอบกินวุ้นว่านหางจระเข้ มีประโยชน์เยอะนะ คราวนี้ก็เดินไปดู แต่มะม่วงเนี่ยไม่กล้าซื้อ กลัวมันจะเปรี้ยว แต่ดีอย่างหนึ่งถึงเปรี้ยวเราเอามาคืนได้ค่ะ วันนี้ตามชั้นต่างๆค่ะ ว่างเยอะเลย เดี๋ยวเขาก็เอามาเติม นี่ไงเรา ซูโม่ แพงจังเลยนะ วันนี้หยิบมาลูกเดียว ลูกละ2เหรียญ 2เหรียญ เท่าไหร่ 2เหรียญ69เซนต์ แต่ก็ยังถูกกว่าตลาด ที่พาไปเดินวันนั้นนะคะ ลูกนึงตั้ง4เหรียญกว่า แต่เลือกยาก พอหยิบลูกนี้มาก็สวย ตอนที่วางอยู่บนกล่องค่ะ ดูสวย แต่พอหยิบขึ้นมา เอ๊ะ ไม่สวยถูกใจ ก็เลือกไปเรื่อยๆ รู้สึกซูโม่เนี่ยมาจากแคนาดาค่ะ นึกว่ามาจากฟลอริดา จากนั้นก็พามาดูอะโวคาโด แบบนี้ถ้าเป็นถุงก็ตามราคาค่ะ 6เหรียญกับ99เซนต์ก็มี 4เหรียญกว่าก็มี แต่ชอบเลือกเป็นลูกแบบเนี้ย เพราะเราสามารถที่จะเลือกได้ จริงอยู่เขาให้คืน ถ้าไม่ถูกใจหรือว่ามันเน่า แต่ขี้เกียจถือมาค่ะ อันนี้ก็เป็นหัวหอม หัวหอมแบบเนี้ย ใส่ไข่เจียวก็อร่อย เดินมาดู ตอนแรกนึกว่าเป็นผักปลัง <laughs> มันก้านใหญ่ที่ไหนได้ เป็นเบซิล คือเป็นโหระพาฝรั่ง กลิ่นจะคล้ายๆกะเพรานะคะ ใช้แทนกะเพราได้เลยแหละ เห็นไหม แผงผักโล่ง แต่วันนี้กลับมีโรเมนอยู่2ถุงนะ มีอีกถุงหนึ่งอยู่ข้างใน เลยไม่ซื้อ วันนั้นซื้อผักกาดแก้วไป เหลืออยู่เสี้ยวหนึ่ง แต่ปัญหาคือ จะเดินไปตลาดบ่อยๆไม่ได้ เพราะว่าลูกไปทำงาน เพราะว่าต้องดูแมวไงคะ อันนี้เป็นเกรปฟรุต มันเปรี้ยวไม่ชอบกิน ต้องดูแมว คือกลัวที่สุดคือแมวฉี่ในกระบะทราย ฉี่กับถ่ายนะคะ ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยกลัวแมวจะเหยียบเดินมา เนี่ยค่ะ ที่เป็นโยเกิร์ตอันเนี้ย ร้านเนี้ยขายถูก 3เหรียญ29เซนต์ยี่ห้อเดียวกันเลย กับเนี่ยค่ะยี่ห้อเดียวกัน แต่ขายในตลาดข้างๆอพาร์ตเมนต์เราอะ ขวดนึงนะคะ ประมาณ7เหรียญกว่า ยี่ห้อเดียวกัน ลูกสาวชอบกินแต่ไม่ซื้อมาให้ เพราะว่ามันเค็ม กลัวมันเป็นอันตรายต่อไตค่ะ มันเค็มแล้วก็คือมันไม่อร่อยเปรี้ยวๆเค็มๆ เห็นไหมคะแผงผัก ชั้นผักโล่ง เขายังไม่เอามาเติม ไปตู้ปลา ไปตู้ที่จะซื้อปลา ไม่ใช่ตู้เลี้ยงปลานะคะ นี่ไงล่ะ ดูวันนี้เหลืออยู่3แพ็ค ตอนที่หยิบนะคะ มีอยู่3แพ็คนะ หมายถึงปลานิลสีขาวๆนั่นนะคะ แต่ชิ้นใหญ่เห็นไหม แพ็คเนี้ย4เหรียญกว่า ถูกกว่าตลาดข้างอพาร์ตเมนต์เยอะ เขาขายตามน้ำหนัก แล้วชิ้นมันใหญ่ค่ะ เอามาต้มอร่อยดี ทำขนมจีนก็ได้ เขาขายพาวละ5เหรียญ99เซนต์ถุงนี้ก็ไม่ถึงพาว โอ้แปลกนะ ไม่ถึงพาวค่ะ ซื้อปลานิลไป2ถุงแล้วก็ปลาเนี่ยค่ะดำๆเนี่ยอีกถุงหนึ่ง ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ